โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะก็มาอยู่กับผมนะฮะ Me k Gamer นะฮะก็ซึ่งสำหรับวันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition ฮะเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดหก นั่นเองนะครับอ่าซึ่งตอนนี้ก็อยู่ใน map Funland สามนั่นเอง <laughs> ก็สุดยอดนะฮะสุดยอดแห่งเอ่อเมืองแห่งความสนุกนะฮะโอเคนะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมดูคือแบบผมปรับนี่แบบการมองเห็นต่ำสุดอะไรควรจะลดคือแบบต้องลดนะฮะแบบค่าแบบเนี้ยมันใหญ่มากนะทำแบบถึงขั้นเครื่องผมแหลก <laughs> ไม่งั้นถ้าผมไม่ต่ำสุดป่านเนี้ยแหลกเชื่อผมนะฮะโอเคก็ไปดูข้างในว่ามีมี ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเย่ตื่นเต้นนะครับอ่า Funland สามนะครับเย่นะฮะ เออคุณเออเจ้าหน้าที่ครับผมขอซื้อตั๋วหน่อยครับโอเคครับขอบคุณครับไปแล้ว <laughs> บอกเขายังไม่ให้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวขอถือดาบนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปตีของเขาอะไรพังซะก่อน กดกาออกครับโอเคฮะก็ในนี้ก็จะมีเครื่องเล่นมากมายนะครับอ่าหลายชนิดเชียวนะครับอ่าว่าให้เครื่องเล่นเยอะมากนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะรอให้ดูนะฮะโอเคคือผมไม่รู้บ้างว่ามันเป็นเครื่องเล่นอะไรไงแบบมันใหญ่มากเว้ยดูดิ โอ้เครื่องเล่นอะไรบ้างวันนี้ <laughs> โอเคส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะก็จะมีรถไฟเหาะนะเออรถไฟเหาะแล้วก็ พวกเอ่อสไลเดอร์น้ำอะไรพวกเนี้ยสไลเดอร์นะครับอ่าตรงนี้เขียนว่า Funland นะครับอ่ะ ก็ ผมผมเคยเห็นซีบิงเล่นอยู่ครั้งหนึ่งนะเล่นกับใครไม่รู้จำชื่อไม่ได้ <laughs> โอเคครับนี่ก็ที่อะไรวะเนี้ยน่าจะเป็นโดมหัวใจนะโอเคขนาดผมปรับเล่นปรับการมองเห็นต่ำสุดยังแหลกเลยนะครับอ่าบางที่นะฮะโอเคอันนี้ก็น่าจะเป็น เหมือนจะเป็น อะไรนะเครื่องเล่นน้ำป่ะโอเคผมก็ไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่หรอกครับเฮ้ยนี่น่าเล่นว่ะ เฮ้ยเล่นสักรอบดีกว่าครับ วิ <laughs> เฮ้ยบูโอเคไปแล้วจากวันนี้แววโอ้ สนุกอ๋อโอ้โคตรหนุกเลย <laughs> โอเคก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าก็ผมเดาได้เลยว่าผมถ้าผมคาดไม่ผิดนะในในเอ่อ map Funland เนี่ยก็น่าจะมีเครื่องเล่นประมาณ ไม่ไม่ต่ำกว่าสามสิบชิ้นนะฮะในนี้โอ้โหบอกเลยว่าเล่นเท่าไหร่ก็เล่นไม่หมดนะ <laughs> โอเคเล่นให้ตายก็เล่นไม่หมดนะทุยก็มีหมดบ้างเลยฮะโอเคก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเฮ้ยรถไฟเหาะโอ้น่าเล่นน่ะโอเค ก็บางที map ก็อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า map นี้มันไม่ใช่ map ของ Minecraft พี อี นะฮะมันเป็น Minecraft ของเออเอ้ยมันเป็น map ของ Minecraft พี ซี นะครับอ่าซึ่งเออเรามาแปลงเออไฟล์เออของ Minecraft P พี ซี ให้เป็นของ พี อี มันก็เลยเกิดความไม่สมบูรณ์นิดหน่อยอย่างเช่นพื้นจะเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยเออ map อาจจะโหลดไม่ครบอาจจะแบบเครื่องเล่นอาจจะเล่นไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆก็ ถ้ายกตัวอย่างเอ้ยเนี่ยน่าเล่นเนี่ยผมผมบอกเลยเอ้ยเนี่ยน่าเล่นมากเว้ยคือแบบ ไหนๆก็ไหนๆและลองเล่นสักเครื่องเล่นดีไหมวะโอเค จะลองสักเครื่องเล่นดูแล้วกันนะโอเคเลือกก่อนว่าจะเล่นเครื่องเล่นอะไรดีนะครับอ่ะ เป็นผมนะครับโอ้โหแล้วดู โอ้โหสไลเดอร์นี้น่าเล่นมากโอเคผมชอบมากเลยสไลเดอร์ตอนเด็กๆนี่เล่นประจำนะวิ่ <laughs> โอเคนะผมบอกน่าจะเล่นโอ้โหนี่น่าจะเล่นมากครับน่าเล่นมากผมเล่นอันนี้ดีกว่าฮะ ดูท่าทางน่าจะหนุกนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าโอเค ผมก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันมีเครื่องเล่นอะไรบ้างนะครับอ่าก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับอ่า ผมผมรู้แค่กฎคร่าวๆคือเอ่อไปไปที่จุดเอ่อเราเกิดนะจุดที่เรา spawn มาอยู่ไหนฮะเฮ้ยมีหาดให้เล่นด้วยเย็ดเคโอ้โหโคตรเทพโอ้โห มีไดโนเสาร์คอยาวโอ้โหเย็ดเคมี เสาเอ่อบังคับการนะโอ้โหดูยังมี เยสยังมีเรือให้ขับเล่นโอ้ my goodness โอเคฟันเล่นเอ้ยฟันแลนด์ <laughs> โอเคฮะอันนี้ก็จะเป็นเรือนะครับอ่าเหมือนดูเหมือนว่ามันจะเป็นเกาะนะฮะโอเค น่าจะเป็นประมาณน่ะน่าจะเป็นประมาณประมาณนั้นเออเป็นไรวะโอเคครับก็ ผมเล่นเครื่องเล่นอะไรดีเนาะไหนๆก็มาแล้วเล่นสักเครื่องเล่นงั้นผมขอเล่นเครื่องเล่นนี้ละกันฮะดูท่าทางน่าจะสนุกดีนะครับอ่ะ อีอีคงจะสนุกมากนะฮะโอเค วี วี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  โอเคครับอ่าก็มันน่าจะเริ่มจากตรงไหนวะข้างล่างปะ วี โอเค ตรงไหนวะ น่าจะเป็นข้างล่างฮะโอเคลงไปฮะตึ๊บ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  โอเคนะฮะผมก็อาจจะอาจจะ <laughs> จะอธิบายกฎคร่าวๆนะครับอ่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเส้นทางเดินก่อนตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย หาหาทางเดินก่อนอ่าทางเดินอยู่นี่อ่ะก็ จะมาดูบอกว่ากฎคร่าวๆนะคือสีเหลืองนี่คือทางเข้านะสีแดงนี่คือทางออกนะอ่าก็โปรดเล่นให้ถูกด้วยนะเออเวลาคุณจะเล่นเครื่องเล่นนะมันจะมีสองสีนี้อยู่นะฮะโอเคสีเหลืองก็คือทางเข้านะครับอ่าก็เดินตามสีเหลืองไปนะพอพอเล่นเสร็จก็ออกมาทางสีแดงนะครับอ่าเข้าใจเนาะ โอเคผมจะลองเล่นตัวนี้ดูนะฮะโอเคอีอีคงจะมัน เอ My Class มานะครับ My Class โอเค ชุบ ว้าวคงจะหนกอี ไปเร็ว เย็ดหนุกหนุกหนุกโอ้โหดูแมปโอ้โหเย็ดเข้อุ้ยดกดก <laughs> โอ้โหดูดิแมปสร้างได้จังไดโอเคฮะปรับดูฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ให้ดูหน้าโอเคดูหน้าครับโอ้ ดูใบหน้าแห่งความสุขอาจจะเออบัวอาจจะเออ หลุดแมป no oh my goodness หลุดแมปได้ไง what the fuck โอเคเดี๋ยวผมขอปรับ <laughs> เอาจู่ๆหลุดแมปเฉยเลยอย่างที่ผมบอกนะว่าแมปมันไม่ค่อยสมบูรณ์ฮะดูดิเนี่ยจากปกติตรงเนี้ยมันจะต้องมีรถเอ่อรถไฟเนี่ยอ้อมขึ้นมาทางนี้นะฮะแต่มันอ้อมไม่ได้นะฮะเพราะว่าแมปมันไม่สมบูรณ์มันโหลดไม่เต็มนะครับอ่าก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับก็ต่อเติมเอานะฮะแบบเนี่ยมันขาดอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็หาวิธีแบบ เพิ่มแบบบล็อกต่อให้มันมาติดกันก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะโอเคถ้าคุณไม่ขี้เกียจแก้นะโอเคครับก็น่าจะมีประมาณนี้ <laughs> อุตส่าห์จะเล่นเครื่องเล่นซะหน่อยโอ้โหผมว่าควรจะเล่นนะควรจะเล่นแบบเครื่องเล่นบนฟ้าซะซะมากกว่านะโอเคเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใต้พื้นดินนะครับอ่ะ อ๋อก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับ Map Funland สามนั่นเองนะครับอ่าลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับอ่าแล้วก็วิธีลงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีลงผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับอ่าแล้วก็สำหรับคลิปนี้ฮะถ้าคุณชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย